คุณบอกว่าอาหารของฉันสกปรก แต่คุณก็กินจนหมด จะให้ฉันเปิดกล้องวงจรปิดไหมว่าที่มันสกปรกเนี่ย เพราะอะไร
เออ
ข้าไม่เชื่อหรอกข้าเห็นมาไม่รู้กี่คนแล้วที่พูดแบบเนี้ย เป็นแค่แม่บ้านอ่ะอย่าไฟสูง คุณโด่งอ่ะเขาไม่เอาแกหรอก
บรรยากาศร้านนี้ก็ดูดีนะที่รัก ว่าแต่ที่รักจะนั่งตรงนี้หรือว่านั่งข้างในดีจ๊ะ
อืม ข้างนอกดีกว่านะคะ
อืมโอเค
สวัสดีครับคุณลูกค้าไม่ทราบว่ามากันกี่ท่านครับ
แล้วแกเห็นกี่คนล่ะ
งั้นสรุปว่าคุณลูกค้าจะนั่งข้างในห้องแอร์หรือว่าจะนั่งข้างนอกครับ
ถ้าฉันจะนั่งข้างในเนี่ย ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้ไหม
งั้นเดี๋ยวเชิญลูกค้านั่งแล้วกันนะครับ
เชิญนะจ๊ะ
เอานี่ครับเมนูทางร้านครับ
เออ เออที่รักเดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเนี่ยที่รักจะไปเที่ยวไหนต่อไหมจ๊ะ
ฉันอยากไปดูกระเป๋ารุ่นใหม่ล่าสุดอะค่ะ พาฉันไปหน่อยนะคะ
เอ้าได้สิที่รักอยากได้อะไรอยากกินอะไร พี่ซื้อให้ทุกอย่างเลย
น่ารักจังเลยค่ะ
จ้าแต่ว่าตอนเนี้ยพี่รู้สึก หิวอะเราสั่งเมนูกินดีกว่าเนาะ
ค่ะ เรียกเด็กเสิร์ฟเลยไหมคะ
อืม
น้อง สั่งอาหารหน่อย
ครับครับรับอะไรดีครับ
มีเมนูอะไรที่แพงที่สุดของร้านนี้บ้าง
มีหูฉลามน้ำแดง แล้วก็เนื้อย่างวากิวข้าวผัดปู ปูอลาสก้าน้ำจิ้มซีฟู้ดสี่เมนูนี้เป็นอาหารพิเศษทางร้านนะครับแล้วก็ราคาแพงที่สุด
อืมดี ถ้าอย่างนั้นก็ เอามาหมดนี่เลย
ได้ครับรอสักครู่นะครับ
แหม น่ารักจังเลยนะคะเนี่ย
แหมก็ที่รักของพี่มันน่ารักเนาะ แต่วันนี้สวยนะเนี่ย ทำไมมันไม่มาสักทีฮะ
ใช่ค่ะ คุณ ฉันหิวแล้วนะคะเนี่ย เราหาเรื่องแกล้งมาดีไหมคะ
เออแล้วแต่เลย ไอ้ น้องน้อง
ครับครับว่าไงครับ
อาหารที่สั่งไปเมื่อไหร่จะได้
ต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะช้านิดนึงนะครับเพราะว่าวันนี้เชฟของเรามีแค่คนเดียวครับ
นี่ ก็บอกให้เขาทำให้ฉันก่อนสิ ฉันสั่งอาหารไปตั้งเยอะเนี่ย ค่าอาหารเป็นหมื่นๆ ไปบอกให้เขาทำให้ฉันเดี๋ยวนี้
ใช่แกรู้ไหมว่าพวกฉันสองคนนี้เป็นใครฮะ ไม่ต้องมา
คือว่า
ไปรีบทำเร็ว
เดี๋ยว ฉันเปลี่ยนใจละ ฉันนี่จะไปนั่งในห้องแอร์ เดี๋ยวแกไปจัดโต๊ะที่ดีที่สุด แล้วก็เอาอาหารไปเสิร์ฟให้ฉันข้างในนะ
ได้ครับ รอสักครู่นะครับ
เร็วๆสิ
ครับครับครับ
ร้านนี้มันห่วยแตกจริงนะ ตกแต่งหรูซะเปล่า แต่การบริการนี่โคตรแย่เลย ผมนี่รู้สึกผิดยังไงไม่รู้ที่พาที่รักมาทานข้าวร้านเนี้ย
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ฉันไม่โทษคุณหรอก มันเป็นความผิดของทางร้านนะคะ
จ้ะ
ขอโทษนะคะที่ให้รอพอดีว่าทางร้านมีกุ๊กแค่คนเดียวอะค่ะแล้วก็มีออเดอร์อยู่ก่อนหน้านี้ด้วยโทษทีนะคะที่ให้รอนาน
ฉันไม่รอ ฉันจะเอาเดี๋ยวนี้
นี่มันหน้าคุ้นๆนะเนี่ย ใช่ฟ้าไหมครับ
ใช่ค่ะโอ้โหโลกกลมเลยนะไม่เจอตั้งนานคุณดูดีขึ้นนะคะเนี่ย
คุณรู้จักกุ๊กคนนี้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ ก็แค่แฟนเก่าอ่ะอายอย่าไปสนใจเลยครับ เราสองคนก็เลิกกันไปตั้งนานแล้ว
เนี่ยเหรอคะแฟนเก่าของคุณ มันดูไม่เหมาะสมกับคุณเลยนะคะ นี่คุณคิดยังไงคะถึงเอามันมาเป็นแฟนอะ
นั่นสินะ ไม่รู้ว่าผมคิดได้ยังไง
อย่าดูถูกกันให้มากนะคะถึงฉันจะเป็นแค่กุ๊กเนี่ยฉันก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใครแล้วอีกอย่างหนึ่งจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของฉันไม่ใช่เรื่องของคุณ
นี่ จนแล้วยังจะปากดีอีกนะ
ถ้าไม่มีอะไรแล้วขอเราไปทำอาหารให้พวกคุณก่อนนะคะ
เด็กเสิร์ฟมานี่หน่อยสิ
ครับว่าไงครับ
นี่ ไปตามเจ้าของร้านมาเดี๋ยวนี้ เอาอาหารสกปรกสกปรกแบบเนี้ยมาทำให้ฉันกับแฟนกินได้ไง
เกิดอะไรขึ้นครับ
ก็อาหารในร้านของคุณเนี่ยมันมีเส้นผมอยู่ในจาน ผมกินเข้าไปท้องเสียขึ้นมาเนี่ยใครจะรับผิดชอบฮะ
ไปตามเจ้าของร้านเดี๋ยวนี้ ฉันจะฟ้องว่ากุ๊กที่เนี่ยทำอาหารไม่สะอาด ฉันต้องการไล่มันออก
อ๋อ ฉันมาแล้วค่ะมีอะไรคุยกับฉันได้เลยค่ะ
ฉันต้องการคุยกับเจ้าของร้านเท่านั้น เธอเนี่ย เตรียมตัวตกงานได้เลย
คุณครับนี่คุณฟ้า เป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับ
อะไรนะ
อ่ะเอก มีอะไรหรือเปล่าโทรตามฉันมาแต่เช้าเชียว
พอดีว่ากุ๊กของเรารถมอเตอร์ไซค์ล้มก็เลยไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล แล้วตอนนี้กุ๊กของเราก็ไม่มีครับเหลือแต่แค่ผู้ช่วยกุ๊ก แต่ว่าป้าแกทำอาหารไม่อร่อยเลยอะ
อ๋อ อย่างนั้นก็หมายความว่าวันนี้เราไม่มีกุ๊กสิเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ไม่เป็นไร วันนี้ฉันไม่มีไปดูสาขาอื่น งั้นถ้าเรื่องในครัวเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการให้เองนะ พวกผักของสดอะไรนี่ก็เตรียมมาแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเค งั้นตรงนี้เดี๋ยวฝากเอกด้วยนะ ในครัวฉันจัดการเอง
ได้ครับ
คุณบอกว่าอาหารของฉันสกปรก แต่คุณก็กินจนหมด จะให้ฉันเปิดกล้องวงจรปิดไหมว่าที่มันสกปรกเนี่ย เพราะอะไร
ฟ้าครับ ผมว่าอย่าไปถือสาคุณอายเลยนะครับ ผมขอโทษครับ
นี่ ฉันขอเตือนอะไรในฐานะผู้หญิงด้วยกันนะ อีเนี่ย มันก็ไม่ใช่คนดีหรอก ถ้ามันเป็นคนดี ฉันจะเลิกกับมันทำไม และอีกอย่าง ถ้าเธอหมดผลประโยชน์แล้ว เขาก็ทิ้งเธอเหมือนกันเลยค่ะ
นี่ฟ้า
นี่คุณ ส่วนของคุณน่ะนะ ตั้งแต่ฉันเลิกกับคุณไป ชีวิตฉันก็ดีขึ้นมาก ไม่ต้องไปอ้อนวอนขอความรักจากใคร และอีกอย่างหนึ่งฉันก็มีทุกอย่างที่ฉันสร้างด้วยสองมือของฉันเอง คุณเอกคะ ถ้าสองคนนี้ออกจากร้านแล้ว ช่วยเก็บเงินด้วยนะคะ ถ้าเขาไม่จ่ายก็แจ้งตำรวจได้เลย
ได้ครับคุณฟ้า
เอาไงต่อล่ะคะทีนี้
จะเอาไงล่ะ อยู่ไปก็อายซะเปล่า ไป เดี๋ยวก่อนครับ จ่ายตังค์เลยครับ เออ รู้แล้วเว้ย แล้วเท่าไหร่ 10,000 ครับ ไป ไม่ต้องทอน
ขออนุญาตค่ะ กาแฟมาเสิร์ฟค่ะ
คุณเป็นพนักงานคนใหม่เหรอ ทำไมผมไม่เคยเห็นหน้าคุณเลย
ใช่ค่ะ มาทำงานได้2 อาทิตย์แล้วค่ะ
แล้วคุณชื่ออะไรครับ
ชื่อวาวาค่ะ
ครับ งั้นคุณไปทำงานได้ครับ
ถ้าอยากจะใช้อะไรเรียกใช้วาได้เลยนะคะ
ครับ
แหม ฉันใช้ให้แกเอากาแฟไปให้คุณโด่งแค่เนี้ยทำเป็นยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เป็นแค่แม่บ้านน่ะ แค่คิดก็ผิดแล้ว
โอ้ยป้า ฉันยังไม่ได้คิดอะไรเลยนี่
ข้าไม่เชื่อหรอกข้าเห็นมาไม่รู้กี่คนแล้วที่พูดแบบเนี้ย เป็นแค่แม่บ้านน่ะ อย่าไฟสูง คุณโด่งอ่ะเขาไม่เอาแกหรอก
ขอแค่คิดได้ไหมล่ะจ๊ะป้า
เฮ้ยนางนี่ แหม
ก็โด่งเขาหล่อป้า
แกอย่าไปนี่นักเลยเป็นแค่แม่บ้านคุณโด่งเขาเป็นถึงเจ้านาย เขาไม่เอาแกหรอก
แค่คิดได้ไหมล่ะจ๊ะป้า
นางนี่
เขาก็หล่อจริงๆนี่ป้า
เป็นแค่แม่บ้านนะแก
นี่พี่ไม้ พี่รู้อะไรปะ ฉันนี่นะได้ยินพวกแม่บ้านเขาคุยกันอะว่ายายแม่บ้านคนใหม่เขาชอบอ่อยคุณโด่งจริงหรือเปล่าพี่
แล้ว แกไปหึงแม้กระทั่งแม่บ้านเลยเหรอวะ
ไม่รู้อะพี่ก็รู้นี่ว่าฉันสนิทกับคุณโด่งขนาดไหนอะ
โอ้โห ไอ้แกไม่ต้องไปกลัวหรอก คุณโด่งอ่ะเขารสนิยมดี คุณโด่งอ่ะเขาชอบผู้หญิงสวย เก่งฉลาด แล้วก็ไม่งี่เง่าด้วย ไม่ต้องกลัว
แต่ถึงมันจะไม่ฉลาดนะ มันก็หน้าตาดีอยู่นะพี่
โอ้โหไอ้ แกไม่ต้องกลัวเลยนะ แกมีครบเลยนะเว้ย เพราะแกทั้งสวย ทั้งเก่ง แล้วก็ฉลาดด้วย
จริงปะ
จริงดิ เฮ้ย ว่าแต่กาแฟแก้วนี้เลี้ยงฉันได้ปะวะ
อุ๊ยแค่เนี้ยไม่มีปัญหาแล้วจ้า
โอ้โหนั่นไงมองคนไม่ผิดจริงๆสวยแล้วยังใจดีด้วย
ว่า
นี่สัญญาร่วมลงทุนกับชาวต่างชาติค่ะคุณโด่ง
ครับ คุณเป็นเลขาที่เก่งที่สุดเลยนะ
คุณโด่งก็พูดเกินไปนะคะ คุณโด่งเรียกวามามีอะไรหรือเปล่าคะ
เดี๋ยวคุณวาเชิญนั่งก่อน ผมอยากถามจดหมายภาษาอังกฤษอะ ใครเป็นคนเขียน
ก็ไอ้สิคะเป็นคนเขียน จะไปถามแม่บ้านทำไมคะ
คุณไอซ์ ผมไม่ได้ถามคุณนะ
วาก็แค่พิมพ์ตามคำสั่งของคุณไอซ์อะค่ะ
คุณเป็นแม่บ้าน คุณมาทำงานใหญ่งี้ได้ยังไง ถ้าผมเสียหาย ผมต้องเสียหายเป็นร้อยล้านเลยนะ
ขอโทษนะคะ วาไม่ได้ตั้งใจอะค่ะ ก็แค่อยากจะช่วยคุณไอซ์กลัวคุณไอซ์เขาทำงานไม่ทันนะคะ
ฉันไม่ได้ขอให้เธอช่วย
คุณหยุดพูด คุณไม่ต้องเถียง ผมรู้ความจริงหมดแล้ว
นี่แก นี่ ได้ยินที่ฉันเรียกไหม
เรียกฉันเหรอคะ
อยู่กันแค่สองคนอะฉันก็ต้องเรียกหล่อนสิยะ แล้วถ้าเธอไม่อยากให้คุณโด่งรู้เรื่องนี้นะ ก็เอางานนี้ไปทำ
ทำไมฉันต้องทำคะ นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของฉันเลยอะ
ไม่ใช่หน้าที่ แต่ถ้าหล่อนรักคุณโด่งจริงอะนะ คงไม่อยากให้คุณโด่งพลาดงานนี้แน่ๆ จริงไหมล่ะจ๊ะ ช่วยเอาไปทำด้วยนะ แล้วก็รีบเอามาส่งล่ะ
งั้นแสดงว่าคุณก็รู้ว่าฉันเป็น
ใช่ ผมรู้หมดแล้วครับ คุณเป็นน้องสาวของเพื่อนผม เพื่อนผมมันบอกผมแล้ว แล้วคุณก็แอบชอบผมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ฉันก็ไม่กล้าบอกคุณหรอกค่ะ ฉันก็เป็นแค่แม่บ้าน
ถ้าผมจะบอกรักแม่บ้านได้ไหมครับ